เรื่องแก๊สแพงเนี่ยแต่ว่าให้หันไปใช้เตาถ่าน เราในฐานะร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงครับ
โอ้มันใช้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าอาหารทุกอย่างบางอย่างมันต้องใช้ไฟแรงๆค่ะใช้เตาถ่านมันเหมาะสำหรับต้มหรือสำหรับตุ๋น ที่ใช้ไฟอ่อนๆได้แต่บางทีอาหารตามสั่งเราต้องใช้ไฟแรงๆผัดผักก็ต้องแรงๆผัดฉ่าอะไรพวกนี้มันต้องไฟแรงหมดอะค่ะไม่งั้นอาหารมันก็เหม็นคาวไม่สุกค่ะยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือ ไม่เห็นด้วยแน่นอน
ไม่เห็นด้วย1,000,000%เลย ไม่สุกมาแล้วไอ้ของพวกนี้มันโอ้โห
สุกทำไมไม่
มันสุกแต่ใช้เวลาไง
สุก แต่มันจานด่วนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ไหน ลวกงี้มันก็ต้องใช้ไฟแรงๆไม่แรงมันก็เหม็นคาวอะ
เรื่องแก๊สแพงเนี่ยแต่เรื่องแก๊สแพงเนี่ยแต่ว่าให้หันไปใช้เตาถ่าน เราในฐานะร้านอาหารตามสั่งเนี่ยเรามีความคิดเห็นยังไงครับ
โอ้มันใช้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าอาหารทุกอย่างบางอย่างมันต้องใช้ไฟแรงๆค่ะใช้เตาถ่านมันเหมาะสำหรับต้มหรือสำหรับตุ๋น ที่ใช้ไฟอ่อนๆได้แต่บางทีอาหารตามสั่งเราต้องใช้ไฟแรงๆผัดผักก็ต้องแรงๆผัดฉ่าอะไรพวกนี้มันต้องไฟแรงหมดอะค่ะไม่งั้นอาหารมันก็เหม็นคาวไม่สุกค่ะยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือ ไม่เห็นด้วยแน่นอน
ไม่เห็นด้วย1,000,000%เลยค่ะ
ครับอันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ขึ้นอยู่ทุกวันนะคะขึ้นอยู่เรื่อยๆก็ต้องยอมรับสภาพไปอะค่ะ
ทางร้าน
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทางร้านมีวิธีการแก้ไขปัญหาครับได้ปรับขึ้นราคาขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ก็มีบางอย่างค่ะขอลูกค้าขึ้นราคาเพราะว่าอาหารบางอย่างราคาขึ้นน้ำมันพืชขึ้นเครื่องปรุงขึ้นเราก็ขอขึ้นนิดหน่อย10 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
5 บาท10บาทอืม
บางเมนู บางเมนูค่ะ ไม่ได้ว่าขึ้นทุกเมนูเมนูไหนที่ต้นทุนมันต่ำเราก็จะขายราคาถูก
อืม ครับอันนี้เราประกอบอาชีพนี้มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
จ้ะ ตั้งแต่ปี52 53อะค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
10กว่าปีแล้วเคยเจอราคาอาหารของขึ้นแก๊สขึ้นแพง
จ้ะ โอ้โฮ ไม่เคยถึงขนาดนี้เลยค่ะ <chuckles> แค่เจอน้ำมันพืชนี้ก็ตกใจแล้วค่ะตอนนี้ เพราะตอนนี้ที่ร้านหมูกรอบก็ไม่ทำแล้วค่ะเพราะว่าหมูก็ขึ้นน้ำมันพืชก็ขึ้นไม่ไหวค่ะ
คือเลือกที่จะไม่ทำเลยดีกว่า
ทั้งใช่เราแบกรับภาระไม่ไหวเลยไม่ทำเลยดีกว่าตอนนี้เลิกเลยค่ะหยุด
เดี๋ยวก็ตายเองแหละ ถึงเราตายอะ ไม่ต้องสนใจ
อืม
เนี่ย
ครับอันนี้คือกระสอบที่เขาส่งเรามา
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาแยกเป็นถุงย่อยอีกทีหนึ่งถุงย่อยตอนนี้เราขายเท่าไหร่พี่
ถุงย่อยตอนนี้เราขายอยู่ที่30
ถุงย่อย30 บาทเนี่ยก็จากตรงเนี้ยมันจะได้กี่ประมาณกี่ถุงย่อยฮะหนึ่งกระสอบ
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับแต่คือเราขายย่อย30 บาท
ใช่ครับเพราะว่าผมจะเทรวมกันเลยแล้วก็กรอกใส่กระสอบใส่ถุง
อ๋อ ก็เป็นถุงย่อยๆ ถุงละ30 บาท อืม
แล้วก็มันต้นไม้มันก็น้อยลงอ่ะ เขาก็ต้องจองเขาไว้อะครับ
อ๋อ
จองไว้ก็นานเลยครับกว่าเขาจะมาส่ง ใช่ครับ
นี่คือที่เราทำเป็นถุงเล็กแล้ว
ครับ
อันนี้ถุงละ30 บาท
ใช่ครับเมื่อก่อนขาย25
ครับ
ทีนี้ขึ้นมาเป็น30
ครับก็คือราคา จากช่วงที่แก๊สหุงต้มมีราคาแพงขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยยอดขายถ่านหุงต้มเราเป็นไงบ้างฮะ
ก็ปรับราคาขึ้นไปตามแก๊สอะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วยอดขายดีขึ้นไหม
ยอดขายก็เรื่อยๆครับก็ได้เรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
ก็แต่ก็ดีกว่าช่วงก่อน
ครับ
ที่แก๊สขึ้นนะครับ
แต่ราคาส่งนี่ปรับขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับจากปกติกระสอบใหญ่ที่เขาส่งเรามานี่เท่าไหร่ฮะ
จากปกติเขาส่งกัน160ประมาณเนี้ยครับ
ครับแล้วตอนนี้
ก็ขึ้นมาเป็น180
โอ้ขึ้นที่20 บาทเลย
เพราะว่ามันหา พวกฟืนอะไรเงี้ยมันยากครับพวกไม้อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เพราะเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีไงมันก็ ขายได้เรื่อยๆเพราะว่ามันไปใช้แก๊สกันหมด
อืม ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คนหันมาใช้ถ่านมากขึ้นก็
ใช่
ราคาเลยปรับตาม
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องปรับไปครับ
อืม ครับผมแล้วมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอีกไหมพี่ดูแล้ว
ก็น่าจะมีเพราะว่าเห็นคนที่เขาขายถ่านนะครับเขาบอกว่ามันหาฟืนยากอะครับมันหา
อืม ช่วงนี้หาไม้มาเผายาก
ใช่ไม้เผายาก
ครับผม
ครับ
แล้วความต้องการมากขึ้นเนี่ยน่าจะ ต้นทุนน่าจะเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับ
ครับผม